อาจ้ามาเบิ่งโมเมนต์พ่อแม่ลูกเด้อค่ะ เพิ่นเสกแป้งให้กันเด้อค่ะพ่อแม่ลูกครอบครัวใหญ่ของใจเกินร้อยเด้อค่ะ เพิ่นคือเพิ่นน้องบอยศิริชัยเพิ่นก็เสกแป้งเสกคาถาแป้งเนาะ เพิ่นก็ให้ภรรยาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ให้หลายเนาะเพิ่นย้านว่า ให้หลายหลายทาเท่าใดอันก็ทาเบิดเดี๋ยวก็สิมีคนมามักนำจั่งซี้นะ บอสบอยศิริชัยก็ได้ย้านคนมักซ้อแอนนำน้องบอยหรือน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดีนั่นล่ะเนาะเพิ่นก็ย้านมีคนมามักนำเพิ่นซั้นเถาะเพิ่นก็หวงเมียเพิ่นเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็หวงเนาะโอ๊ยเมียงามเนาะก็ธรรมดาล่ะมาเบิ่งโมเมนต์พ่อแม่ลูกเพิ่นมันเป็นตาฮักเป็นตาแพงอีหลีเด้อค่ะเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละช็อตแล้วก็อดเอามาเว้าให้แฟนคลับ FC ฟังบ่ได้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้นี่ล่ะเห็นเพิ่น เฮ็ดให้กันแล้วเราก็ต้องเอามาเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักของเราสุผู้สุคนฟังในครอบครัวของเพิ่นเนาะ พ่อแม่ลูกเฮ็ดให้คนได้แบบชื่นชอบชื่นชมน่ะนะเอาเบิ่งเด้อจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะ
พู้นพู้น
ที่บ้าน
ให้หน่อย อย่างคนมามัก
ย่านคนมามักหลายเออ ย่านคนมามัก ให้เท่าไหร่ต้องท่าเบิดเด้เพิ่นว่า ให้เท่าไหร่ต้องท่าเบิดก็จะมันผิดคู่
ว่าอย่างคนมามักนำเด้เนาะ
เออ
โอ๊ย
เออ ก็เดี๋ยวทาแป้งให้ลูกก่อน
ลูกสาวฉันไปใส่ลูกอีจวงน่ะ
อ้วนอยู่นะของ
บอกมันมาเอาแป้ง
เอาล่ะคุณสิมักมันหลาย
เอิญมันเนี่ยพี่อาร์ต
จวง เอาบอดจะสอบของมาเจ้าผู้ละ
จวงจวงมาเอาแป้งไป
พี่แมว
อ๋อพี่แมวขอบคุณค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาส
ว่าเราไปหาอยู่
เป็นส่วนหนึ่ง
เออแล้วมาอยู่
ในงานบุญอัน
มันก็ซื้อน้ำไปส่งสอบสั่น
งานทำบุญร่วมญาติ คารวะ บูรพาจารย์ พระครูจันทพงศ์
ไปเพียงหนึ่งพ่อบอก
ขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองและก็ผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในค่ำคืนนี้ ผู้จัดการใหญ่
เมื่อคืนนี่เรา ลีเลียอยู่ในหมู่
ผู้ประสานงาน เอมมี่ งานค่ำคืน
เห็นแล้วเนาะ สุผู้สุคนก็สิเห็นครอบครัวใจเกินร้อยแล้วเนาะว่าเพิ่นน่าฮักกันส่ำใด เพิ่นดูแลกันดีส่ำใดในครอบครัวใจเกินร้อย บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ บ่ว่าอีเป็นหาง หรือบ่ว่าอีเป็นพระเอกนางเอกในใจเกินร้อย บ่ว่าอีเป็นลูกชายเนาะ เพิ่นดูแลเทคแคร์อย่างดีอีหลี น้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีนี่ เฉพาะน้องบอยนี่เพิ่นเทคแคร์ดีซุคน ขนาดเมียยังเทคแคร์ดี เทให้แล้วเทให้อีก เทแป้งนั่นต้องทาให้หมดเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ว่านะ นี่ล่ะ มันเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ก่อนขึ้นเวที ก่อนสิทำการแสดงเนาะ เพิ่นก็ต้องผัดฉีฉวีวรรณให้ผ่องใส ให้ผ่องแผ้ว สิได้แฟนคลับ FC ก็สิได้เป็น มันถึงจะเป็นตาเบิ่งตาชอบของแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน ถ้าเฮาบ่ผัดฉีฉวีวรรณหรือทาแป้งทาหยังปุ๊บ มันก็ โอ้ย มันก็สิดูบ่สวย มันก็สิแบบเฮ็ดให้แฟนคลับ FC แล่นหนีซั้นแหล้วเนาะ นี่ล่ะ เพิ่นนี่เตรียมพร้อม เพียบพร้อมทุกอันทุกอย่างสำหรับน้องบอย ศิริชัย เตรียมลูก เตรียมเต้า เตรียมพี่เตรียมน้องในหมู่วงคณะ พร้อมเพรียงกันทุกผู้ทุกคนจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นแบบหมอลำที่แบบหัวหน้าที่มีระเบียบเรียบร้อย มีอันหยังที่เพียบพร้อมไว้ให้ลูกน้องได้แบบได้ ถ้าลูกน้องคนใดบ่มีก็เพิ่นก็เตรียมพร้อมซอยให้จั่งซี้ แบ่งปันกันเนาะ มื้อนี้สำหรับลูกชายเพิ่น น้องกาฟิล น้องกาฟิล แม่แอนก็ทาแป้งให้ค่ะ โอ้ย มันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอีหลีเด้สำหรับครอบครัวใจเกินร้อย ครอบครัวแอน อรดีเนี่ย อรดีแบนด์เนี่ย มันเฮ็ดจั่งใดก็ มองไปจั่งใด เว้าจั่งใดก็ โอ้ย บ่มีที่ตินะ ซั่นเถาะ ตาฮักตาแพงกันหมดซุผู้ซุคนในวงใจเกินร้อยซั่นเถาะ นี่ล่ะ เพิ่นถึงได้ครองแชมป์มาตั้ง 8 ปีเนาะ บ่น่าเชื่อว่าหมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่ ครอบครองมาแล้ว 8 ปี ครองหัวใจแฟนคลับ FC หลายคู่หลายคนมา เรียกมาแบบล้นหลามเนาะ นี่ล่ะสุดยอดอีหลี ก่อนเพิ่นอีขึ้นอีหยังเพิ่นก็ไหว้ เพิ่นก็นบนอบแบบเจ้าที่เจ้าทางอีหยังของเพิ่น เพิ่นก็เคารพแบบ ศรัทธาแบบจริงใจ นี่แหละความจริงใจของหมอลำใจเกินร้อย ไปทางใดก็มีแต่คนฮัก ไปทางใดก็มีแต่คนคอยให้การสนับสนุนซั้นเถาะ นี่มันเป็นสิ่งที่เฮาเห็นแล้วเฮาปลาบปลื้มนำน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้เสกคาถาไปแล้ว พี่น้องแฟนคลับ FC ก็คอยไปเตรียมติดตามชมเด้อค่ะ มื้อนี้ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า